สวัสดีกันด้วยนะครับ สวัสดีทุกๆคนนะครับ ก็ตามชื่อคลิปเลยนะครับ สุ่มตู้สุ่มด้วยเงิน 1,100 ล้าน Rainbow Coin นะครับ อันที่จริงเนี่ยผมไม่ได้ตั้งใจที่จะฟาร์มเลยนะ แต่สัตว์เลี้ยงที่เอาไปทำเป็น Dark Matter นะครับ Pixel Wolf เนี่ย มันได้เสร็จพอดีนะครับ ผมก็เลยเอาไปดี skill นะครับ หา buff Rainbow Coin V นะครับ ได้ V มา1ตัว IV 1 2 3 4 5 ตัวนะครับ Rainbow Coin IV เนี่ยได้มา 5 ตัว V ได้มาตัวเดียวนะครับ แล้วก็อีก 2 ตัวเนี่ยเป็น Rainbow Coin 3นะครับ buff ที่ผมต้องการคือ Rainbow Coin V มาแค่1ตัว แต่จะเชื่อ ส่วนที่ buff ไม่ต้องการเนี่ยก็คือ Tech Coin V นะครับ ก็อย่างเห็นคลิปเมื่อตอนเช้านะครับ เอาไปฟาร์มในตัวสุดจัดนะครับ โอ้เลยจะเชื่อ อันไหนที่ไม่ต้องการเนี่ย คือมันมาเยอะนะ <laughs> โอเค ไม่ต้องพูดเยอะนะครับ 1,100 ล้าน ถามว่าคาดหวังไหม ก็คาดหวังจัดๆเลย คาดหวังสุดๆนะครับ กับตัว mythic หวังว่ามันจะมาเยอะๆนะครับ ตอนนี้มี boost อยู่ Ultra Lucky มีอยู่นะครับ 13 นาที แล้วก็ Super Lucky โอเค ทางนั้นไม่ต้องเปิดเพิ่มนะครับ เช็ค auto deliv ก่อนเลย โอเค เปิดได้นะครับ ขอมาแจ่มๆ โอเค แต่งมาเป็น golden หนึ่งนะครับ ยาวๆอ่ะ 1,100 ล้านนะครับ แต่ไม่น่าจะยาวสักเท่าไหร่ ตอนนี้หมดไปแล้วนะครับ จะ100 ล้าน เนี่ย ครั้งนี้หมดแล้วนะครับ หมดไปแล้วนะครับ 100 ล้าน ได้กี่ตัว 12 ตัวนะครับ 100 ล้านเปิดได้ 12 ตัว ว้าว เฮ้ย จริงจังปะเนี่ย ไอ้หนุ่ม 6 ตัวติด มาเรื่อยๆเลยนะ <laughs> มาเรื่อยๆเลยนะ ดูจะซองละ 54 ตัวผ่านไปนะครับ mythic มา1ตัว ผมว่าเปิดบูธเพิ่มโชคสักหน่อยนะ เนี่ย เปิดไปเลย 1 ชั่วโมงนะครับ อ่ะ เพิ่มไป เพิ่มแบบ เพิ่มความดวงดี ไม่รู้มันจะเกี่ยวกันหรือเปล่านะครับ แบบความเชื่อไง เปิดปุ๊บมันจะโชคดีปั๊บ ปั๊บหรือเปล่า มันจะโชคดีปั๊บ ไอ้หนุ่ม <laughs> หมดคำจะพูดว่ะ โอ้อย่าบอกนะได้มาแค่ตัวเดียว mythic อ่ะ โอเค โอเค 500 ล้านนะครับ ได้ mythic มา2ตัวคาดหวังนะครับ คาดหวัง ขอ mythic นะครับ สัก5ตัวนะ ขอสัก5ตัว โหลไอ้หนุ่ม <laughs> Mythic อะ ออกมาหน่อยดิ300 ล้านสุดท้ายแล้วนะ โอ้โห จริงจังปะเนี่ย Pixel โอ้โห <laughs> Pixel Wolf ก็ได้นะแตกมา โอ้โห ขอ Pixel Wolf แตกมาเป็น golden เยอะๆได้ปะ โอ้หมดคำจะพูดว่ะ โอ้โห คือดวงผมแย่ขนาดนี้เลยเหรอ100 ล้านสุดท้ายนะครับ10โอ้โห น้ำตาจะไหล ดวงผมดีจัด <laughs> Mythic 5ตัวอย่างนั้นเหรอ โอ้โหครึ่งหลังคือไม่มาเลยนะครับ โอ้โหโอ้โหหมดแล้ว500 ล้านหลังไม่มาเลยนะครับ Mythic ได้มาแค่2ตัวเองเหรอ 1.1 million ได้ mythic มา2ตัว โอ้โหดูนี่สิฮะ <laughs> ดูนี่สิฮะโอ้เกลือทั้งนั้นเลย ไม่อยากจะเชื่อดวงตัวเองว่ะ คือแบบ มันจะเกลืออะไรขนาดนั้นนี่ เอา หมดแล้วเหรอ ได้มาแค่8ตัว โอ้โห <laughs> ทำไมมันน้อยอย่างนี้อะ แล้วถ้าตัวนี้แตกด้วยนะ โอเค ได้ Pixel Wolf นะครับ ที่เป็น golden เนี่ย มา8ตัว แล้วที่มันแตกมาเป็น golden เนี่ยกี่ตัว ไอที่เป็น buff Rainbow Coin เนี่ยไม่เกี่ยวนะครับอันนี้ของเก่านะครับ1 2 3 4 5 6ได้มา6ตัวนะครับที่แตกมาเป็น golden 6ตัว และก็ที่รวมได้7ตัว8ตัว แตกไหมนี่ 55% ขอละ เอาไป rainbow ต่อนะครับ เอ้ยไม่ดิไปฟิวนะครับ สูตรรวมมันอะไรแล้วนะผมจำไม่ได้ว่ะ ใช้ตัว golden 3ตัวใช่ปะ แล้วก็ ใช้ Pixel Pink Slime เนี่ยอีก3ตัว ใช่หรือเปล่าวะเนี่ย โอเค อย่างละ3นะครับ เนี่ย โอเค ได้อีกกี่ตัว เอา ปัดโท ได้ไหมนี้ตัวนี้โอเค Fantasy Coin อันนี้ไม่ได้ใช้ ใส่ไป โอเค โอเค 4 ตัวแล้วนะครับ ได้อีกสัก 1 ตัวไหมนี่ อย่าบอกนะ อย่าบอกนะ ถ้างั้น Rainbow Coin 3เนี่ย ใส่ไปแล้วกันครับ ไม่ได้ใช้ 1 2 3 โอเค โอเค 5 ตัว Rainbow Coin 3มีอีกสัก 1 ตัวไหม 1 ตัว ไม่พอว่ะ มี 1 ตัวนะครับ ที่เหลือเนี่ย IV V V ไม่พอว่ะ ตัวมันติดใช้หมดเลยนะครับ เนี่ย ไม่เหลือเลย โอเค ถ้างั้นสรุปนะครับ ได้มา 5 ตัว Pixel Wolf ที่เป็น Rainbow เนี่ย 5 ตัว และก็ตัว Mythic ระดับธรรมดานะครับ อีก 2 ตัว แล้วก็ที่เหลือ เกลือ นะครับ 1.1 billion ได้มาแค่นี้นะครับ เกลืออย่าเชื่อ เกลือจะจัด ถ้าใส่ไป 5 ตัวเนี่ย รอกี่วัน 2 วันได้ปะ 1 วันเออ แต่ไม่ว่ะนะ ไม่ว่ะ ของมันมีน้อยนะครับ ของมันมีน้อยจัด 2 ตัวรอกี่วัน 8 วัน โอเค ก็ยังเยอะอยู่ดีนะ โอเค 5 ตัวนะครับ รอ 11 วัน 23 ชั่วโมง 59 นาที เพราะว่ามัน 12 วันพอดีนะครับ โอเค ส่วนตัว Mythic เนี่ย เก็บไว้อย่างนี้นะครับ เดี๋ยวค่อยเอาไปรวมนะครับ ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรเยอะนะครับ 1.1 billion Rainbow Coin เกลือไหม ก็เกลือจัดๆนะครับ ผมบอกเลย ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมถึงตอนนี้ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ไปละ บาย